บอกว่ายูจินมึงต้องรีบเรียกแม่ให้ได้นะลูกเพราะว่าน้องมึงจะมาแล้วนะ
เออ เออเออ
<laughs> น่าจะเป็นจากเชื้อแม่มันค่ะ
อืมเราก็ยืน
เออเราไม่มีเจตนาอย่างนั้นแน่นอน
อย่างนั้นแน่นอน
แต่แบบว่าด้วยความที่ศิลปินเขามาตั้งแต่
เราเป็นเลือดศิลปิน
ขวบครึ่งค่ะ เออ บูมต้องบอกก่อนว่าพ่อกับแม่เขาอะเป็นศิลปิน
ค่ะ
เนาะเจนนี่เนี่ยเขาเป็นศิลปิน แล้วเวลาเขาซ้อมเต้นก็จะมีแดนเซอร์เขามาซ้อมเต้นนู่นเนี่ยคือจริงๆอะบูมอะไม่ไม่ได้เป็นคนสอนนะ
ค่ะ
คือจะมีแบบว่าน้องคือหลานนะเนาะหลานที่เขามีแบบว่าคนรอบข้างสังคมรอบข้างเขาก็เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งแดนเซอร์อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบูมพูดตรงๆนะว่ายูจินเนี่ยเชื้อแม่แรงมาก
อืม
เชื้อแน่เชื้อแม่แรงมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งออร่าซูเปอร์สตาร์นะคะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นออร่าตอนนี้คือเสียงแป่นและเสียงแจ้วเสียงแบบ
มาละ
คือตอนที่ยังพูดไม่ได้อะ
ค่ะ
นางก็เห็นบูมแล้วนางคิดนางกลัวบูมยิ่งกว่าผีเจ้าที่ ต้องบอกอย่างนั้นก่อน
อ๋อเหรอ
คือไอ้คลิปตอนที่บูมเต้นกันอะมันเป็นวันที่ยูจินเปิดใจให้บูมนะคะ เป็นวันที่
อ๋
หลานเริ่มกลัวแล้ว
หลาน
อ
เหรอ
หลานยอมพูดคำว่าบูม
อุ้ย
คือบูมกับเจน
เนี่ย
จังเลย
นี่เนี่ยมันเหมือนกันตรงนึงตรงที่ว่าหลานเรียกชื่อได้ทุกคน
ไม่ยอมเลย
ค่ะ
แม่บ้านคนขับรถยามหน้าหมู่บ้านยูจินเรียกได้หมด
ยกเว้นแม่
ได้หมด
ยกเว้นบูมกับแม่
อ่าแล้วตอนนี้เรียกบูมแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คือเรียกเรียกบูมพอเรียกบูมได้แบบแม่ไม่เรียกแม่แต่เรียกมัมมี่แต่
แล้วเรียกแม่ไหม
<laughs>
เรียกมัมมี่
เออหมามี
ใช่แล้วบูมก็เลย บอกว่ายูจินมึงต้องรีบเรียกแม่ให้ได้นะลูกเพราะว่าน้องมึงจะมาแล้วนะ
เออ เออเออใช่อันเนี้ย
<laughs> แบบว่าทำคะแนนนะลูก เออ แล้วตอนนี้ก็คือว่านอนสอนง่ายแล้วก็เป็นแบบซูเปอร์สตาร์จริงๆ คือไปคอนเสิร์ตอะไรกันแล้วบูมก็ยังบอกนะเฮ้ยว่าเจนนี่เจนนี่เป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่เก่งยังไง
ค่ะ
เวลาอุ้มคอนเสิร์ตก็ยังเหาะลูกไปด้วย
เออใช่
และขนาดบูมอ่ะอุ้มแค่แป๊บเดียวปวดแขนปวดขาหมดแล้ว
อืม
แต่มนุษย์แม่ยอมรับจริง ๆ แบบเก่งมากๆค่ะเจนนี่
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ อยากจะให้ดูเป็นแบบความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่ออย่างก็สังคมที่แบบหมายถึงว่าที่บูมอยู่กันนะมันก็คือแบบว่ามีแต่นักร้องมีแต่แดนซุงแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
แล้วบูมคิดว่าน่าจะเป็นจากเชื้อแม่มันค่ะ
อืมเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้มีเจตนา
เออ เราไม่มีเจตนาอย่างนั้นแน่นอน
อย่างนั้นแน่นอน
แต่แบบว่าด้วยความที่ศิลปินเขามาตั้งแต่
เราเป็นเลือดศิลปิน
ขวบครึ่งค่ะ เออ
เออ
เลือดของเขามันแรงใช่ค่ะ
เออ
แต่ก็เออรอบหน้าก็จะระวังมากขึ้นค่ะ จะทำให้มันเหมาะสมมากขึ้นเนาะ
ค่ะ เราได้ไปอ่านคอมเมนต์ไหม
อืมอืม
จริงๆอ่ะคอมเมนต์อ่ะบูมลงคลิปกับยูจินอ่ะล้านวิวทุกคลิปนะ
เอออันนี้
อืม
เออแต่เราก็อย่างที่บอกแหละว่าทำไมบูมลงอ่ะยูจินกับน้องหมาทำไมลงกันบ่อยจัง
อืมอืม
อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ
เออ
เออที่บูมที่บูมอยู่เนี่ยคืออยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
แล้วเวลาแบบว่าจะทำกิจกรรมเช่นอาเจนนี่จะไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะตะโกนหน้าบ้านมึงไปเป็นเพื่อนหน่อย
อืม อ่า
ไอเราก็โอเคอ่ะเดี๋ยวไปนั่งเป็นเพื่อนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เห็นว่าเราอยู่กับน้องบ่อย
มันก็เลยอยู่กับน้องตลอดเวลาค่ะ คือไม่ได้อยู่มันคือห่างกันห้าหลังค่ะเดินกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบูมก็ชอบไปกินข้าวฟรีบ้านมันด้วยค่ะ
อ่า อ่ะโอเคนี่แหละประเด็นหลัก
ใช่ค่ะ
อืมอยากฝากคนที่แบบว่างดดราม่าได้แล้ว
อ่ะ คือจริงๆแล้วบูมอยากจะให้มองมันเป็นครอบครัวบันเทิงเนาะพวกเราบูมทำบูมก็เป็นเอ่อ
ค่ะ
creator อย่างเงี้ยบูมก็เป็นคนทำคอนเทนต์และคอนเทนต์ของพวกบูมก็คือเป็นคอนเทนต์สร้างสรรค์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้ดราม่ากันก็อยากให้ดูแต่ว่าถ้าเตือนอ่ะเตือนได้นะคะไม่ว่าเลยอย่างเงี้ยถ้าเตือนแบบว่าแต่ถ้าสมมุติจะเป็นในในรูปแบบที่แบบว่าด่าแดกดันนั้นก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะอยากจะให้ดูเพื่อความบันเทิงจริงๆค่ะ